ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม
สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งเกม Dragonball Dokkan Battle ผมนะ ครั้งนี้เราก็มาอยู่กับ Ultimate RED ZONE นะผมนะด่าน Boujack นั่นเองซึ่งผมเล่นไปก็แพ้บ่อยเหมือนกันนะ คือแม่งยากจริงครับ คือรอบสุดท้ายที่ผมเกือบผ่านเนี่ย มันเป็นจังหวะที่โคตร bad อะโชคร้ายมากครับ เบจิโต้ผมโดนล็อก rotation แล้วก็ตัว เจ็ด ปีเพื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะแม่งยืนอยู่ข้างหลังครับ แล้วมันก็ใช้ท่าไม้ตายไม่ได้ครับ มันโดนซีลไม้ตายครับทำให้แบบด็อกคังแล้วรอบนั้นได้ด็อกคังโหมดด้วยทำให้ด็อกคังโหมดผมไม่มีประโยชน์เว้ยทำให้ผมแพ้เลยครับ ก็รอบนี้ผมว่าผมใช้ทีมเดิมนี่แหละครับ รอบนี้ได้มา ซึ่งรอบนี้รอบแรกเราเจอกับลูกน้องมันก่อนสี่ตัวครับ แล้วก็เราค่อยไปเจอร่างแรกของมันแล้วก็ร่างสุดท้ายของมัน เกลียดเกมนี้ชิบหายเลยมันมันโกงมากเลยนะ แบบไม่รู้จะทำยังไงแล้วเหมือนกัน เอางี้ไปก่อนแล้วกันอาตีอะไรสีเหลืองใช่ไหม เจอม่วงเยอะม่วงตีไม่เข้าเหลืองตีม่วงเข้าม่วงตีม่วงเข้าตีเขียวไปก่อน เอาเขียวเลย เอาเขียวเลย อืมสามลูกไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ไป รอบแรกไม่เท่าไหร่ครับมันจะไปโดนในรอบด่านท้ายๆเนี่ยครับที่มันทำหัวร้อนเนี่ย <laughs> โอเค รอบนี้เรามีเบจิโต้สามปีมาช่วยเสริมทัพเราด้วยนะครับเพื่อความเก่งด้วย เก่งนะครับเบจิโต้ อืมอืม เชิบไป คำไปคำไปหา Big Bang Attack โอ้โห มันคลีบ่อยๆก็ได้นะผมอยากเลยอยากเปิดเพิ่มนี่ไง แต่แบบมันก็ไม่ได้สักทีครับอยากเปิดเพิ่มแต่มันก็ไม่ได้สักทีครับเกมนี้แม่งงก จะงกไปไหนฮะ ฮะจะงกไปไหนงกไปงกไป แล้วก็สีเขียวจัดการเลยครับสามล้านแปด เอาให้ตายเลย และเบจิโต้คือมีข้อดีคือมันสามารถฮิลได้ครับเราจะมีเบจิโต้แบบ คอยเป็นตัว support ให้กับเราตัว sup heal ให้กับเรา โอเคตายครับหนึ่งตัว โดนไม่ตายไหมไม่โดนครับแต่โดนไปแปดหมื่นครับเบจิต้านะ ใช้ท่าไม่ตายแล้วก็ยังไม่อยู่เลยเราเก็บลูกแก้วไม่เยอะพอด้วย Final Shine Attack อืม เออสีแดงไป อีกสักนัดดิอีกสักนัด ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อน คือถ้ามันมาโลเมื่อกี้คือโลนี้แย่นะผมไม่ต้องโลเปลี่ยนโลเจ็ดปีไปจริงๆคือจะใช้เจ็ดปีไว้ยืนตัวแรกก็ได้แต่มันไม่ดีนะครับ ไม่ค่อยดี ปลดกาดศัตรูได้ไหมปลดกาดที่เถอะ โอ้โอ โอเบจิโต้ ไหว เบจิโต้เอาให้มันหลบครับ เออเบจิโต้เราแทงได้ครับผมนะเก่งอยู่ตัวนี้ มาเราร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแล้ว ลิงก์สิบด้วย โอ้โหแทนที่จะเบิ้ลให้เราสักหน่อยก็ยังดีนะ แต่จริงน่าให้ตัวมันตีสีแดงไปเลยว่ะ <laughs> สีเหลืองค่อยจัดการมาอีกทีก็ได้ โอ้ ฆ่าสีแดงไป ฮึบ ยอยิงไปเลยได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับ อ่าเหลือเหลือเหลือมันยิงทำให้ตายมายิงทำให้ตายมา ไม่ยิงวะ โอเครอบนี้ รอบนี้ไว้อย่างนี้นี่แหละ ส่วนตัวนี้ก็ตีเหลือง สวยอยู่มา ใช้เลย อืม ไม่รู้ว่าคนตีเหลืองก่อนไหมนะเพราะว่ามันแบบมัน มันถึกกว่าอะไรอย่างงี้ไง มันเลือดเยอะกว่า แต่ตีม่วงเราทำ damage ได้เยอะกว่าไงผมเลยคิดว่าเราทำม่วงไปเลยดีกว่า ไปไปไปเออจบอืมเออ ลุยครับ โอ้ยครึ่งหลอด อย่าไม่ตายนะโอเคสวย อันนี้ตีแดงไปเลย อืม ไป กาลิกัน เออ ตายแล้วโอ้โห เช็ดแค่ถูกจังหวะมากอ้ายถูกจังหวะเกิน จริงไม่ควรยืนนะเนี่ยจริงๆผมไม่ควรยืนเบจิต้าเนี่ย เราเล่นพลาดว่ะ ไปแก้ rotation ได้ไหมผมให้เจ็ดปียืนหน้าดีกว่าว่ะสองตัวดีกว่า ถ้าใช้เจ็ดปียืนไปดีกว่าว่ะไม่น่ายืนเบจิต้าเลยแม่ง คือเราไม่ต้องเอาความแรงเราเอาความมั่นใจเข้าว่าดีกว่าวะ เราจะเพื่อเราแบบเราจะเดิมพันกับการชนะไปเลยมันก็ไม่ได้ครับบางที เนี่ยเสียเลือดอีกแล้วเนี่ยเอ้ย เบจิโต้แปลงร่าง เบจิโต้แปลงร่างเอ้ยเบจิโต้ผมว่าเอามาเป็นหลักค้ำประกันเบจิโต้คุณอยู่ตรงนี้สอง turn เราจะแปลงร่างได้ไม่เป็นไรมันไม่มีแดงอยู่แล้ว เจ็ดปีก็น่าจะฆ่าไบโดได้ ใช่ไหมมันชื่อไบโดใช่ไหมตัวนี้เห็นบ่อยๆในกาชาอยู่ เออเรียบร้อยสวยครับ ไปเรียบร้อยแล้วโอเคโกจิต้าต้อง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 คริว่ะ โกจิต้าสามสิบในการคริผมอัพคริไปยี่สิบสองอะมันต้องได้แล้วแหละ เออกูอัพคริไปยี่สิบสองนะ ไม่ได้ไม่ให้มันรู้ไปครับ โอเครอบนี้แหละอันตรายนะครับ โอเครอบนี้มา ไอ้ยาอย่างนี้เหรอ โอเคท่าใหญ่ไปเลย ไปเวจิต้า let's go รอบนี้ยังหลบไม่ได้ใช่ไหมเหมือนจะไปหลบในเฟสสุดท้ายได้ เออห้าล้านห้าไปห้าห้าเปอร์เซ็นต์อืม ไป เออ จากการโอ้ยแม่งไม่หลอดหนึ่งด้วย เนี่ยสาเหตุที่ผมอยากได้เพิ่มเว้ยแม่งไม่ได้เพิ่มสักทีครับ <laughs> ได้เพิ่มยากมากไอ้ตัวนี้ คือผมพยายามเปิดแบบกาชาแบบกาชาล่างตลอดเลยนะตั้งแต่แบบเจ็ดปีมีมาเนี่ย ไม่เคยเปิดกาชาบนเลยกูได้แต่อะไรจากกาชาบนก็ไม่รู้ครับ คือแบบผมได้แต่แบบเจ็ดปีจากกาชาบนอะไรเงี้ยผมอยากได้อยากได้ข้างล่างมากกว่า เออแต่ตีเขาลูกสีก็ดีมากครับ โอเคเบจิต้าครับไปหกล้านห้า ต้องตีมากกว่าเจ็ดปีนะเว้ย เอ้ยสองล้านห้าว่ะมันเบากว่าอีกอ๋อแต่ไม่เป็นไรมันชนะทาง อะไรของเองวะฮะคิดว่าแกเป็นดีโอหรือไงฮะ ซาวาริโดโตคิโยโทมาเดโอ้โหเบจิโต้ผมนี่แปลงร่างเลยครับเบจิโต้กูนี่ไม่รอแล้ว เชดมึงจะเล่นอย่างเงี้ยกูใช่ไหม ได้เลยเบจิโต้กูโผล่แล้วมาเบจิโต้คือ damage หลักของเราแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยตรงไหนเยอะๆตรงกลางเยอะครับตรงกลางเยอะเอาเลยดิอย่างเงี้ย ไปครับไม่สนด้วย เบจิโต้ไม่ต้องใช้ทำให้ตายหรอกเอาให้มาเคาน์เตอร์อย่างเดียวพอ โอ้ยได้เนี่ยผ่านได้เนี่ยโอเคโอเคมาได้อยู่ครับไปเจ็ดล้านห้า โอ้โหแรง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 เบจิโต้กูมาแล้วเบจิโต้สามปีผมมาแล้วครับเป็น แอล อาร์ Anniversary ตัวแรกที่ผมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แอล อาร์ เฉลิมฉลองอะตัวเฉลิมฉลองตัวแรกที่ผมได้ คือแบบตัวหนึ่งปีกับอะไรอะสองปีมันไม่ใช่ แอล อาร์ ไงแล้วแบบผมก็ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป Big Bang Attack ได้มันบ่อยมาก อืมเคาน์เตอร์มา เคาน์เตอร์ขอคลีซิ โอ้โหเคาน์เตอร์ดอกละล้านนะ เอาอีกครับ นั่นแหละ เอาอีกรอบมาตีมากูสวนโอ้ เอาอีกดิเอาอีกดิมามามาเออเอาอีกเอาอีกโธ่ รอบนี้ตีไม่เข้าวะเนี่ย รอบนี้ตีไม่เข้าแล้วเนี่ยอืมอืม รอบหน้านี่แหละคือรอบที่น่ารำคาญที่สุดแล้วอ๋อยังยังโอ้สวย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  turn ที่เจ็ดยังไม่ต้อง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  รอบหน้าแหละเราจะให้เบจิโต้เคาน์เตอร์ซึ่งปัญหาคือถ้าเบจิโต้แม่งโดนล็อกไปอยู่แบบโดนล็อกโลไปอยู่ที่แบบโจมตีน้อยๆหรือว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยลำบาก แต่ถ้าได้เบจิโต้มายืนตัวแรกนี่คือแบบสุดยอดเลย ตาย โอเค รอบหน้ามึงอย่าถ้าเบจิโต้โดนไอ้นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่อยู่อย่านะอย่าอย่าอย่าล็อก ไอ้ยากูว่าแล้วเบจิโต้กูโดนแล้ว อ่าโดนล็อกโลอยู่ตรงนี้อ่าเบจิโต้ อันไหนเยอะกันวะอันนี้ตีกี่ตัวอันนี้เหมือนจะตีสามตัวใช้เลยแล้วกันครับ โอเค มันใช้ไม่ได้ก็ไม่ใช้ ใช้ไม่ได้ก็ไม่ใช้ ไม่ง้อหรอกอืมใช้ไหม มันใช้ไหม โดนเท่าไหร่ โอ้แสนกว่าเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อมันคุ้มไหมล่ะมันคุ้มไหมล่ะฮะ มันคุ้มไหมล่ะ มา เคาน์เตอร์อีกรอบ นี่ไงล่ะโดนสองล้านไปเอาอะไร โดหลบได้เคาน์เตอร์อีกโอ้โห ได้เลยมันจะเล่นอย่างนั้นก็เล่นเลย เบจิโต้อันนี้คือแบบเอามาอย่างเดียว มันเก่งครับอืม โอ้โหห้าล้านครับ รอบด็อกคังน่าจะไม่ได้ใช้ด้วยรอบหน้าใช่ไหมรอบหน้าน่าใช้ของได้อยู่ แต่ดูก่อนดูก่อน ต้องดูก่อนว่าว่าสถานการณ์เป็นยังไงแต่รอบนี้คือดีดี <laughs> รอบนี้คือดีมากเพราะว่ามันใช้ท่าไม้ตายใส่เบจิโต้ไปแล้วแล้วมันเข้าไปแสนเดียว ไม่ใช่ปัญหาผมเลย not my problem โอเค กาลิกัน โอ้สามล้านห้าครับ ฮึหลบ <laughs> หลบได้ว่ะโอเครอบนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือยัง อ่ามึงกันไม่ตายกูอีกนะทุเรศมากเลยแปลงร่างครับ ใช้ได้ยังเอาใช้ได้แล้วเอามา มึงล็อกโลกูด้วย มึงล็อกโลกูใช่ไหม ในเมื่อกูยิงไม่ตายไม่ได้กูยิง active ได้ฮะกูยิงไม่ตายไม่ได้กู active ได้เออเอาดิวะอืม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 อีกรอบหนึ่ง กูยิงไม่ตายไม่ได้กูยิง active ได้อะไรเล่า ฮะกูยิงไม่ตายไม่ได้แต่กูยิง active skill ได้นะโว้ย เออเอาดี เอาดี เอาดี ยิงไม่ได้ไม่เป็นไรเอาดี นอกจากไม่จะหลบอะฮะ <laughs> มันถึงจะแบบจะกำกำราบเราได้คือแม่งต้องหลบทั้งสามตัว โอ้โหโดนไปเยอะเหมือนกันเนี่ยอืม โอเค กูเบิ้ล <laughs> เบิ้ลอีกรอบดิโอ้โหโดนไปห้าหมื่น โอเคชิลชนะแล้ว <laughs> ชนะแล้ว เล่นเอาเหนื่อยเลยนะตัวนี้เนี่ย Let's end this โอ้ประชุมตาย <laughs> สวยงามจริงๆเลย ต่อไปก็จะจะเนมม่ากับโบรลี่ครับอีกสองตัว โอ้ยแม่งโคตรยากเลย แต่ก็โอเคแล้วก็ผ่านด่านโบแจ็ค Ultimate RED ZONE ไปที่เรียบร้อยแล้วผมนะ รอบหน้าคงเป็นจาเนมบ้าแล้วก็ต่อด้วยโบลี่ตามลำดับไปเนาะโอเคงั้นขอจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทำคลิป Dokkan Battle ดีต่อไปด้วยนะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดี สวัสดีครับผมอย่าลืมเข้า Discord อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยอย่าลืมไปกดติดตามที่ของผมด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ใครยังไม่เข้าอ่าดิสอ่า เพจไม่ใช่เพจก็เรียกว่าอะไรกลุ่มของ Dokkan Battle ผมนะก็สามารถกดเข้าได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม